อย่ามั่นใจนะคะ อย่ามั่นใจในตัวเองนักเลยนะคะ ว่าคุณทำในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาสในระบบ ISO 9001 ครบแล้ว ถ้าคุณยังไม่เช็ค 9 item นี้จ้า กดติดตามแล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ฟริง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  วันนี้นะคะดิฟก็จะมาทำตอน Risk and Opportunity นะคะ การประเมินความเสี่ยงและโอกาสนะคะ แต่วันนี้มันจะเป็น checkpoint คำว่า checkpoint คือ 9 จุดสำคัญนะคะ ที่เราจะเอาไปทำต่อหรือเป็นที่ไปที่มาหรือว่าพูดง่ายๆเลย 9 จุดนี้ก็คือข้อกำหนดได้ระบุในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยโผล่เข้าไปใน 9 ข้อกำหนดนี้นะคะ แล้วก็มันมีความเชื่อมโยงหรือว่าสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปเช็คดูเนอะว่าเราทำครบแล้วหรือยังนะคะ การประเมินความเสี่ยงของเราก็จะได้ไม่หลุดไม่ผิดพลาด แล้วก็เกิดเป็น ข้อสังเกตหรือว่าเกิดเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับข้อกำหนดจนเราต้องดำเนินการแก้ไขแล้วแก้ไขอีกแก้ไขอีกแก้ไขแล้วนะคะ Risk and Opportunity นะคะ การประเมินความเสี่ยงและโอกาสเราจะถูกบังคับให้ทำที่ข้อ 6.1.1 6.1.1 คือการได้มาซึ่งจำนวนของความเสี่ยงและโอกาสเนอะวิธีการการรีดการให้คะแนนต่างๆ จากนั้นถ้าความเสี่ยงและโอกาสของเราเนี่ยมันมีคะแนนที่สูงนะคะ ตามเกณฑ์ที่องค์กรตั้งไว้ไปที่ 612 ค่ะ 612 คือเรื่องของการ ทำ action plan เพื่อที่จะลดกำจัดหรือว่าสนับสนุนส่งเสริมในส่วนของความเสี่ยงตัวนี้ให้มันแบบโอ้โหเป็นจุดพัฒนาองค์กรเลย มันช่วยกอบกู้กิจการนะคะ ก็แล้วแต่ว่าไอ้ตัวของความสูงเนี่ยมันไปโผล่ที่ผลกระทบด้านลบหรือผลกระทบด้านบวก ทีนี้ไอ้ 9 จุดที่ดิพูดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องเช็ค จุดแรกค่ะคือข้อกำหนด 4.1 นะคะ ข้อกำหนดข้อนี้ก็คือตัวของ internal กับ external issue นะคะ ก็คือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก หรือถ้าพูดง่ายๆ เพื่อนๆเห็นภาพก็คือการทำ SWOT ขององค์กร แต่บอกอีกรอบนึงนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น SWOT ก็ได้นะคะ เป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายในภายนอกของเราก็ได้เขียนไปซื่อๆดื้อๆเลยก็ได้ SWOT ตัวนี้นะคะ เมื่อเราทำการวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าวิเคราะห์เสร็จแล้วก็เก็บไป เราต้องเอามาลิงก์ต่อในการประเมินความเสี่ยงด้วยว่า พอเราได้ในส่วนของปัจจัยภายในภายนอกทางด้านบวกด้านลบแล้วเนี่ย อะไรบ้างที่มันก่อให้เกิดความเสี่ยงขององค์กร อะไรบ้างที่มันเป็นโอกาสขององค์กร เราจะเอาด้านไหนไปส่งเสริมต่อ เราจะกำจัดหรือขจัดด้านไหนนะคะ ก็เอาไปส่งต่อในเรื่องของการสะท้อนให้เป็นความเสี่ยงและโอกาสด้วยนะจ๊ะ checkpoint ที่ 2 ค่ะ 4.2 นะคะ 4.2 เป็นเรื่องของ need and expectations of interested party นะคะ ก็คือความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เราเนี่ยจะถูกกำหนดให้ต้องทำตารางความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนาะ ไปหามาว่าเขาต้องการอะไรจากองค์กรของเรา ไปหามาว่าเขาคาดหวังอะไรจากองค์กรของเรา แค่นี้พอจบหามาแล้วก็ซื่อๆเก็บไว้ไม่ได้นะจ๊ะ เราจะต้องเอามาประเมินความเสี่ยงอีกเช่นเดิมว่า ความต้องการและความคาดหวังนะคะ ที่ทาง stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเขาบอกเราเขาส่งสัญญาณเขาแจ้งความประสงค์มาเนี่ยปัจจุบันเรายังทำได้ตามนั้นหรือเปล่ามีอะไรไหมที่มันเป็นความเสี่ยงที่เราเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะทำไม่ได้ตามที่ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องการจากเรา แล้วมันได้เป็นผลกระทบรุนแรงก็ต้องทำ action plan นะคะต่อ checkpoint ที่ 3 นะจ๊ะ อันนี้ก็คือเรื่องของ 4.4 ค่ะ Quality Management System Process นะคะ ก็คือเรื่องของถ้าพูดง่ายๆก็คืออธิบายกระบวนการมา บอก Input บอก Output บอกตัวของ Man ตัวของ Machine ตัวของdocument ที่เกี่ยวข้อง ตัวของ procedure ที่เกี่ยวข้อง ตัวของเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง หรือหลายๆคนบอกว่า อ๋อ เต่านั่นเองนะคะดิพยายามที่จะไม่พูดว่าแผนภูมิเต่า เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อองค์กรเพื่อนๆ ไม่ได้ทำในรูปแบบแผนภูมิเต่า แล้วก็จะแบบ เฮ้ย แล้วข้อนี้อะไรยังไงนะคะ มันก็คือการแบบเขียนอธิบายกระบวนการของเพื่อนๆออกมานะคะ ตัวนี้นะคะให้เอาปัจจัยต่างๆ ไปลิงก์ต่อในการทำการประเมินความเสี่ยงและโอกาสด้วย ว่าแต่ละขาของเต่าหรือแต่ละ Input แต่ละ Output Man Machine Equipment ต่างๆ มันมีโอกาสเกิดความเสี่ยงอะไรหรือเกิดมีส่งผลต่อโอกาสอะไรบ้างนะจ๊ะ checkpoint ที่ 4 ค่ะ Customer Focus นะคะ เขาบอกว่า มุมมองของลูกค้าเนี่ยให้เราพิจารณาถึงความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดผลกระทบจากมุมมองของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการอะไรและเราไม่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าตรงนี้ได้ มันก็เป็นความเสี่ยงหรือว่าความเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะรับทราบหรือดำเนินการได้ตามความต้องการของลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็น checkpoint ที่ 4 ที่เราต้องตรวจสอบว่าเราได้เอาเรื่องของมุมมองของลูกค้าของ การมุ่งมั่นที่จะตอบสนองของลูกค้าเนี่ยเอาไปประเมินความเสี่ยงแล้วหรือยัง มุมมองที่ 5 ค่ะนะคะ 8.3.3 ข้อ E ค่ะ Design and Development Input นะคะ พูดง่ายๆเลยว่าถ้าองค์กรของคุณมีดีไซน์หมายถึงว่าลูกค้าไม่ได้ให้ drawing มา เราให้มาเป็นความต้องการเฉยๆอยากได้หน้าตาแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณไปวาดให้ดูหน่อยสิเราก็แสดงว่าองค์กรของเรามี process ของการดีไซน์เข้ามาอยู่ในระบบด้วยนะคะพอเรามี process ของการดีไซน์เข้ามาอยู่ในระบบด้วยดังนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงเวลาเราคลอดหรือว่าเราออกแบบตัวชิ้นงานออกมาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องคำนึงถึงคือเฮ้ยชิ้นงานของเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรไหมมันจะทำให้มันเกิดผลกระทบต่อ ผู้ใช้ไหมมันทำให้ผู้ใช้ไม่สะดวกสบายทำให้ผู้ใช้ไม่ปลอดภัยไหมถ้าพูดง่ายๆสำหรับคนที่ทำ IATF 16949 แล้วเนี่ยตัวนี้มันจะ concept มันจะคล้ายกับ DFMEA แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นว่าเอา DFMEA มาทำเพราะข้อกำหนดก็ไม่ได้บังคับถึงขั้นว่าคุณจะต้องทำ DFMEA แต่ความให้คำนึงถึงความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อเราดีไซน์ผลิตภัณฑ์ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น item หรือว่า checkpoint ที่ 5 ที่ฝากเช็คกันด้วยนะจ๊ะ checkpoint ที่ 6 ค่ะ ยังอยู่ในเรื่องของการดีไซน์ค่ะ 8.3.6 นะคะ ข้อ DDoC ค่ะ Design and Development Change นะคะ ก็คือ เขาบอกว่าเวลาที่เราดีไซน์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วลูกค้าดันขอเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงสเปค เปลี่ยนแปลงรายละเอียด เปลี่ยนแปลงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เนี่ย ให้เราคำนึงถึงผลกระทบที่องค์กรอาจจะได้รับจากการเปลี่ยนแปลงของลูกค้านั้น เช่น มันไปทำลายข้อมูลอื่น มันไปพอลูกค้าขอเปลี่ยนตรงเนี้ยแล้วมันมีไปข้อมูลมันไปตีกับข้อมูลอื่นที่ลูกค้าส่งมาตั้งแต่ต้น ข้อมูลมันจะทำให้เกิดปัญหาในการออกแบบแล้วต้องมาออกแบบใหม่ ข้อมูลส่งต่อแล้ว บางหน่วยงานทราบบางหน่วยงานไม่ทราบ ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกค้าขอ change หรือขอเปลี่ยนแปลงในส่วนของการออกแบบเนี่ย ให้เราตีเป็นความเสี่ยงและพยายามที่จะ จัดการมีมาตรการจัดการหรือการดำเนินงานในส่วนของความเสี่ยงตัวนี้ด้วยนะคะ Checkpoint ที่ 7 ค่ะ อยู่ที่ข้อ 842 Type and Extent of Control 8.4 เป็นเรื่องของการจัดซื้อและการว่าจ้างผู้รับเหมานะคะ ดังนั้นไปประเมินความเสี่ยงด้วยว่าตัวของ supplier หรือของ outsource หรือของคนที่แบบเป็นภาษาข้อกำหนดคือ external provided นะคะ ผู้ให้บริการภายนอกเนี่ยเขามีโอกาสก่อให้เกิดความเสี่ยงอะไรบ้างกับหน่วยงานของเรา หรือกับผลิตภัณฑ์ หรือกับระบบการบริหารคุณภาพของเรา ตัวนี้ต้องถูกประเมินด้วยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ checkpoint ที่ 8 ค่ะ checkpoint ที่ 8 คือ 931E ค่ะ ในเรื่องของ management review นะคะ เราเนี่ยจะต้องเอาข้อมูลเรื่องการประเมินความเสี่ยงและโอกาสของเราเนี่ยเข้าไปในที่ประชุม management review ด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้บริหารได้รับทราบถึงลักษณะขององค์กร ความเสี่ยงและโอกาสขององค์กร และการดำเนินการจัดการต่อความเสี่ยงและโอกาสขององค์กรเนี่ย ตอนเนี้ยเราได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ ติดขัดปัญหาอะไร ต้องการการสนับสนุนหรือต้องการแรงผลักดันอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ใส่ใน Input ของการประชุม Management Review ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ checkpoint สุดท้าย checkpoint ที่ ว นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของ 10.2.1 ค่ะ Non-conformity and corrective action ข้อนี้คืออะไร เวลาที่เรามีปัญหานะคะ ความไม่สอดคล้องกับข้อกำหนด ไม่ว่าจะเป็นใบ CAR internal audit NCR ปัญหาเรื่องของชิ้นงานต่างๆ complain จากลูกค้านะคะ เรื่องของCertified Body นะคะ เป็นประเด็นจาก Certified Body ต่างๆ นานาเนี่ย ตัวปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้น และเราตอบ corrective action ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราได้มีการไปนำไปประเมินความเสี่ยงไหมนำไปลิงก์ในส่วนของความเสี่ยงไหมนำไปเชื่อมโยง add เข้าไปเป็นความเสี่ยงของกระบวนการหรือของแผนกของเราไหมนะคะ เช่นสมมุติว่าเราเคยได้ CAR เรื่องของการติด tag สลับกัน นะคะ ได้ NCR เรื่องของการติด tag สลับกัน เรื่องการติด tag สลับกันเนี่ยมัน สุดท้ายแล้วมันไปอยู่ในการประเมินความเสี่ยงของหน่วยงานของเราไหมนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ นั่นคือ9 checkpoint ในส่วนของการดำเนินการในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาสนะคะ นี่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยประเมินให้ครบให้ถูกแล้วก็ให้สอดคล้องกันจริงๆเนาะ มันจะนำไปสู่การก่อให้เกิดประโยชน์ในการทำงานนะคะ มองให้เห็นความเสี่ยงองค์กรจะได้มีการพัฒนาแล้วก็ปิดจุดอ่อนนะคะ เดี๋ยวได้พูดกันอีกรอบนึงเนาะ9 checkpoint มีอะไรบ้างนะคะ 1 ค่ะ 4.4 SWOT 2 4.2 นะคะ ความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย 3 ค่ะ 4.4 นะคะ ในเรื่องของการprocess approach การเขียนกระบวนการทำงานของเรานะคะ 4 ค่ะ ในเรื่องของ customer focus นะคะ หรือความมุ่งมั่นต่อลูกค้านะคะ อยู่ที่ข้อ 5.1.2 นะคะ และ 5 ค่ะ อยู่ในหมวดของการดีไซน์นะคะ อยู่ที่ข้อ 8.3.3 นะคะ ปัจจัยการนำเข้าของการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ 6 ค่ะ 836 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงการออกแบบและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ 7 ค่ะ อยู่ในเรื่องของการควบคุมผู้รับจ้างช่วง 8.4.2 ควบคุมผู้ให้บริการภายนอกค่ะ 8 ค่ะ เป็น Input ในเรื่องของ Management Review อยู่ที่ข้อ 9.3.1 นะคะ เป็นข้อมูลที่ส่งต่อในเรื่องของ Management Review ด้วยนะคะ และสุดท้ายจ้า ข้อ 9 ค่ะ 10.2.1 นะคะ ในเรื่องของการสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับข้อกำหนดนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปเช็คดูด้วยนะคะ แล้วก็หากแม้ว่าคลิปตัวนี้นะคะ มีทำให้เพื่อนๆไม่เข้าใจข้อไหน หรือว่าอยากให้ดิฟขยายผลข้อไหน หรือว่ายกตัวอย่างในส่วนของข้อไหน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วเดี๋ยวดิฟก็จะไปยกตัวอย่างให้นะคะ ถ้าแบบ ถ้าในส่วนของข้อไหนไม่เคลียร์นะคะ หรือว่ามีความผิดพลาดในส่วนของข้อมูลใดนะคะดิวก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะติชมได้นะคะ เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามรับชมดิฟนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแล้วก็อยู่กันไปยาวๆนะคะ อยากให้ทำตอนไหนก็บอกกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ดิฟและเจ้าหญิงไม่ใช่ดิฟและดิฟเจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ